Great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel
อันนี้แบนหลบฮิวน้ำแข็งสไปครับ สายตีนะจะได้เปรียบนะ สาย คิดไม่ออก ไม่อยากเล่นตี ไปเป็น แมงมุม ลายตัวนั้น เพราะว่าผมจะเล่นซอมบี้ ผมจะให้ทุกคนแข่งแย่งชิงดีกันไป แต่ว่าชิ้นนี้ ไม่มีฮิวให้ผมเลย ตอนนี้สายตีครับ โอ้โห ทุกคนตีกันหนักๆเหลือเกินครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
ผมอยากเล่นซอมบี้อ่ะ ผมไม่อยากไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับพวกคุณละ ผมขอแค่ติด top 4ก็พอใจแล้วครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมว่า หน้ามันคุ้นๆนะ เหมือนมีคนเกินมาหรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> มีคนเกินมา1คนนะ คุณโยคุณกดดักเจอเหรอเนี่ย ฝากกดฝาเป๊ปซี่มา ฝากเก็บเหล่าซาตานทั้งหลายให้ผมหน่อยนะครับ ขอให้ซอมบี้ได้มีที่ยืน มาถึงผมก็เจอ DY Warrior ตอดเลือดไปก่อนเลยครับ แต่เจอไวก็ดีครับ จะได้ไม่เจ็บหนักเกินไปครับ DY มาเป็นสายอันติ จะไหวเหรอครับสายอันติ คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันจะทันสาย Attack เขาเหรอ ตอนนี้ผมว่าสาย Attack น่าจะซิ่งมากอยู่นะ ผมไปไหนดีนะ เอาเป็นอันติพิษมาก่อนแล้วกัน เพราะว่า skill ผมมัน ต้อง ulti ครับ ไอ ulti มันต้องติดพิษ <laughs> เอา Shield Strike ครับ เผื่อเล่นเป็น chain damage แล้วก็ HP นี่น่าจะไม่ได้เล่นครับ หรือว่าเราต้องคุมโทนไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย อัพมั่วไปหมดละ คุณโยครับ หรือตัวละครที่ชื่อเจนครับ คุมโทนหรือเปล่าเนี่ย มาเป็นสาย rate หรือสาย ulti กำลังหา ulti rate เหรอ ไปแย่ง ulti กับไอ้ DY เหรอครับ
There was once a day that I would pray for you.
ผมน่าจะต้องไปคีก่อนอยู่แล้วครับ ต้องคี ขอเป็น Persistent Venom สักหน่อยให้มันติดคีครับ แล้วก็ ไปคีอีกทีนึงครับ ฟูลี่คีนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าอาจจะอัพ เดี๋ยวนะ ฟูลี่ผมปล่อยเบอร์ดีไหม ฟูลี่ผมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็น่าจะไม่มีใครเล่นครับ ไม่น่าหาต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่น่าจะต้องหาต้านฟูลี่ ผมน่าจะปล่อยเบอร์ฟูลี่ไปนะ ตอนนี้ไม่เล่นฟูลี่ แล้วก็ HP อาจจะเอาแค่ Max HP Attack Mid ก็อาจจะเหลือแค่7บานครับ ก็ยังดี ฝากับดวงนะ ปัญหาคือผมจะอยู่ได้ถึงท้ายเกมหรือไม่ครับ ไอเทมไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยครับ คิโล attack นี่ยังไม่อยากได้ เพราะว่า ulti ติดพิษครับ ผมก็ไม่ได้จะเล่น ulti จ๋านะทำไม skill ulti มาเต็มเลย เพราะว่าทุกคนไปแย่ง โอ้ ulti คนก็เล่นเยอะนะ เนี่ย ulti คุณอารามก๊อตกะ one hit เลยใช่ไหม one hit one kill เลย one shot เลยอะ เพราะว่าไม่มีน้ำแข็งด้วยครับ กอบลินขอจองที่โหลครับ ขอเก็บเลือดยาวๆครับ สาย ซอมบี้ครับ ให้พวกคุณไปเก็บกันเองก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอเทมผมมัน combo อยู่นะ ผมต้องหยิบแล้วนะเนี้ย ซอมบี้ไว้ ไปดูชิ้นที่3แล้วกัน ชิ้นที่3ค่อยหยิบ Goblin Glider แล้วกัน ขอ2ชิ้นนี้ขอคุมโทนก่อน ขอคุมโทนก่อน โอ้ attack mid ไม่มีเลยครับ โอ้ แล้ว โอ้โหอิจฉาเวอร์ Goblin 2 ตั้นวุนไว้ก่อนครับ ตอนนี้ขอเป็น อะไรเดีย เลดไม่เอาไม่อยากได้ แล้วก็ คีครับ Attack โล โอ้ ได้ Attack มาแล้ว รีเฟรชต่อครับ คีพิษ คี ulti โอเคเดี๋ยวค่อยอัพ สวัสดีครับคุณออกัสพีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาจอยกันได้ครับ ตอนนี้คนรอจอยค่อนข้างเยอะครับก็ อาศัยว่าเตะที่หนึ่งออกโอ้ยคนนี้ดาบดำครับ สมกับที่คุณ BQ บอกว่าเจอคุณฮิวโก้ต้องซิ่งแน่ๆครับ เดี๋ยวจะเตะที่หนึ่งออกครับให้คนใหม่ๆตามเข้ามาครับแล้วก็คนที่ไม่ได้ตามเข้ามาก็กดดักได้ครับ ผมจะอยู่ไม่ถึงเฟส3หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าผมต้องซิ่งแล้วนะ กระตุกไหมครับ ถ้าตัวเกมผมอะไม่กระตุกนะแต่คลิปผมไม่รู้นะผมว่า ผมเปิดดู แบบ480อะ พิษเหรอพิษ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  พิษสักหน่อย คีอยู่ไหนหมดอ่ะคี โล คี ขโมยเลือดเอาคีอีกเอา หัวซั่วเลยครับกดมั่วเลยตอนนี้โอ้ยแล้ว โอ้โหคนนี้หนักคีจัดเลยครับ คีค่อนข้างเดือดครับ ผมไม่อยากเสียเลือดแล้วนะตอนนี้ โอ้ยรอดไปครับ เวลาผมเล่น full screen จะกระตุกนิดนึงบางครั้งอ๋อถ้าในเกมผมไม่กระตุกครับ HP Attack เหรอเวทเยอะไหมไม่เยอะขอเป็น เพิ่ม HP อะ แล้วก็ refresh หาคีต่อ พลิกสายอะไรอะพลิกสาย rate refresh หา rate รัวๆ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same
หรือผมต้องเล่นคีบวกโล่เหรอ อุ้ยอุ้ยแรงแรงจัดแรงจัดอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง โดนไปอีก3 damage ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกว่าผมจะเล่นอะไรนะ คีโล่คี HP โล่ ulti ผมไม่เล่นครับผม น่าจะไม่เล่นอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ ulti อัพ ulti ผิดเฉยๆครับเอามา หมดตัวครับ เพราะว่าผมนับไว้ว่าผมต้องมาเจอปีศาจ ผมจะต้องรอดครับ อดทนไว้ตัวข้า ผมไม่มีต้าน ulti ด้วยนะ ผมน่าจะโดนหนักๆหวังว่าพิษผมจะทน ulti อันนี้ได้ไม่รอดครับลิ้นพันกันมั่วเลยตอนนี้ แล้วผมโดนไป7 damage คุณดูบ้านผมไหนขอดูหน่อย โอ้โห แป๊บเดียวเจอ skill ทองแล้วเหรอ ไวเกิน rate เดือดเกิน นี่ผมจะได้อยู่ถึง ผมจะได้อยู่ถึง phase 3ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ รอบต่อไปตอนเจอ Siren Guard โอเค damage 2แล้วก็ Alarm God damage 4ที่อาจจะขึ้นเป็น5พวกคุณก็ซิ่งเกิน ไหนเดี๋ยวผมต้องไปเจอคุณ ฮิวโก้อีกดาบดำอีก โอ้โห แรงเกิน Fury Release เป็น 1,400เลยเหรอ อ๋อ เพราะว่า Fury Wound ขั้น5เนาะ ผมมีฮิวทีละ2ผมจะรอดไหมเนี่ย ผมอยากได้ Goblin Guider อะได้ฮิวทีละ3อะอารี1ที ไม่มาครับ ไม่งั้นผมก็ต้องรีจนแตก8ไปเลยครับ โอ้ย Goblin Guider อีชาเวอร์ ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่อยากเสียการ์ดแตก8ก็ได้ ไปครับ skill rare ไม่หยิบครับตอนนี้เราไม่หยิบ skill rare เราจะไม่หยิบ skill rare ครับไปครับ เราจะหา skill common ซื้ออย่างเดียวครับ ขอดาบอีกสักหนึ่งเพื่อให้ขึ้นเป็น1ดาวแล้วก็ refresh หากันครับ ผม space รัวเลยแล้วกัน ไป ไปรัว รัวเอาให้ตัน ไปครับ ไปรัว โอเค วนมาเจอคุณอาราม God damage 6ครับ แล้วผมไม่มีดาบแตก ulti ดอกนั้นที่กำลังจะลอยมาครับ เปี้ยง โอ้โหยังไม่คิ อุ้ยเกือบไปครับ รอดไปครับ ผม refresh ต่อครับ ไปครับ หรือว่าผมต้อง refresh หา skill ทองหรือเปล่า คีเลตสักหน่อย รัวไม่ทันครับ เจอกับกอบลินสาย ซอมบี้ โอ้โห ผมอิจฉามากเลยสาม Goblin Glider ผมอยากได้อย่างเงี้ย ผมน่าจะต้อง refresh หา skill ต่อครับ ตอนนี้ผมน่าจะต้อง รีรัว รัว เพื่อหา skill ทอง มาแล้วหนึ่งครับ ผมรัวไปก่อน เพราะว่าผมต้องการความรัว ต้องการเงิน หวังว่าจะเจอแรรัวๆ โอ้ เมื่อกี้เจอคีทอง รัวไปครับ รัวไปก่อน โอ้ กลับมาวนที่คีทองเหมือนเดิม <laughs> โอ้แต่ตอนนี้ไม่มีฮิวเนาะ คีทองใช้ได้นะผมว่า ได้อยู่ ได้อยู่ วนมาเจอดาบดำครับ โอ้ damage 6เลือดเหลือผม เลือดเหลือให้ผม1ครับ หวังว่าผมจะรอดครับ ถอด ulti ดอกนี้บอโอ้โห ได้ฮิว ได้ HP ทองมาแบกไว้พอดีครับ อะไรอะผ่าแป๊บเอาให้ตานี้อะไรอะผ่าแป๊บ อ๋อฝาแป๊บซี่เหรอ เอาให้ตานี้ โอ้โห คุณก็เดือดเกิน ผมไม่มีต้านไอ้นี่ด้วยนะ ผมจะเอาอะไรไปสู้คุณนะ ไว้ก่อนแล้วกันนะ ฮิวทองนี่ไม่ไหวครับ ยังไม่ไหวนะผมว่า ยังไม่ไหว ไป รัว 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 เอาให้ทัน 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 ไม่ทันแล้ว โอ้โห คีย์บอร์ดพังอะครับ งานเนี้ย แล้วเจอสาย chain damage แบบ chain หนักๆครับ ตีเร็วๆ รัวรัวๆ ผมจะไม่รอดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ผมทำ damage เขาไม่ได้เลยครับ โลหนาจัด
I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เน้นคอนเทนต์ไปแล้วครับ แต่ Poison Code ผมต้องมีนะ ถ้าผมเจอเขารัว ไม่มีใครแตกให้ผมเลยใช่ไหมรอบนี้ ลืมรัวครับลืมรัวเจอพิกครับ ผมเลือดเยอะนะแต่ผมไม่มี damage <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage ผมมาจากไหนอะคีพิษเหรอ
Sneaking looks up and down from across the room. Hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
รัวสักหน่อย อ้าว Poison Coat ครับไป โอ้โหแล้วมาเจอกับ DY damage 6ผมจะมี damage ไหมเนี่ย โอ้โหดีนะเลือดผมเยอะ อ้าวแล้ว DY แตกให้ผมก่อนแล้วครับไม่แตก8แล้วทุกคน แต่เดี๋ยวจะไปแตกที่ Silent Guard เนี่ยแหละผมไม่มีต้าน rate เลย อ้าวมีพอดีเลยข้างหน้าเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ขอ Poison Burst ให้ผมหน่อยแล้วกัน ได้ไหมล่ะ ที่ผมต้องหาคือต้าน rate ใช่ไหมกับ Poison Burst ที่อาจจะโผล่มาหรือไม่ ผมมีเวลา refresh อีกเล็กน้อยครับ ไม่มี ต้าน rate เลยครับ ต้าน rate ต้านเวทไปก่อนแล้วกัน โอ้คิ โอ้ <laughs> มาเจอกับโอ้โหแน่นเกินผมต้านเวทก็ได้ใช้อยู่นะเมื่อกี้ โอ้ยเบาๆครับเบาๆเบาก่อนครับเบาๆก่อนครับโอ้รอดไปครับ ถึกมากเลยแมงมุมยี่ห้ออะไร <laughs> ไม่ถึกครับเน้นเลือดเยอะครับ ไปครับไปกันต่อครับอ๋อขอดาบหักสักหน่อยครับแล้วก็ Poison Burst จะไม่มาใช่ไหมผมไป โลพิษ แล้วก็ คีเอา4ดาว โอ้ไม่ได้ Poison Burst ครับ เพราะว่า เดี๋ยวนะ Attack ผม HP 5ดาวแล้วก็ Attack คีเอาเลือด ขอพิษอีกหนึ่งครับขอพิษอีกหนึ่ง ขอพิษอีกสักหนึ่ง Poison Damage เหรอ เอา Poison Shield แล้วกัน มาละ Poison Burst มาเจอกับสาย Endless Thunder ครับ แมงมุมผมเลือด 7,400 ครับ จะรอดหรือไม่ครับ นี่เนี่ย คุณอารามก็แตกไปแล้วครับ Poison Burst ครับ แล้วก็ ต้องการสายโล่นะ สายโล่ ต้องการสายโล่ ต้องการชิล Final Defense Wound เหรอ Wound โอ้ Wound มีแค่2อันเอง Wound ไปที่ ชิลคีครับ ค่อนข้างคุ้ม ค่อนข้างได้ใช้นะผมว่า โอ้ attack เมื่อกี้ โอ้ย จะหมดเวลาครับ รัวก่อน รัวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอ้โห เกือบไม่ โอ้ แล้วคนนี้สายรัว ผมทำ damage เขาไม่ได้เลยอะ สู้ไม่ได้อะจริงๆ โอ้ แต่มี Shield Smash คอยช่วยทำ damage อยู่ครับ โอ้ แล้ว ulti รัว เอ้ย stun รัวครับ เรียบร้อยโดนผม Poison Burst ไป รัวนักก็โดน Poison Coat ไปแล้วกันนะครับ Poison Coat ขั้น3เลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้านคีด้วยครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขอ Final Defense หน่อยได้หรือไม่ครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
ต้าน Wound หน่อยครับ เพราะว่ากอบลินเป็นสาย Wound ครับ Final Defense ไม่มาจริงๆดิ <laughs> จะไม่มาจริงๆหรือ อ่ะ ขอรัวก่อนแล้วกัน มาไม่มาค่อยว่ากันครับ โอเคเหมือนจะมาแวบๆแล้วนะ โอ้คีย์บอร์ดแทบระเบิดครับ เรียบร้อยครับ โดนเก็บไปพร้อมกัน2คนเหลือดาบดำครับ ดาบดำครับ ดาบดำขอเช็คก่อนครับ ดาบดำ damage แน่นๆครับ ผมต้องหาดาบแตกแล้วก็ต้าน ulti หรือเปล่า
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving
โอ้โห Fearless Combo มาทำไมก็ไม่รู้ครับ
We like all the same tracks, listen
Final Defense มาครับ อาถรรพ์ครับว่ายังไง เจอ skill ทองซื้อไม่ได้ แพ้แล้วเลือดหมด หมายความว่า แตก ขอไปเก็บเวลก่อนนะ แตก8ไอมากเลย โอ้ ได้ครับ ได้ เกือบอยู่นะ คุณเกือบทำผมแตก8อยู่นะ มาดูว่าเขามี HP Steal เยอะหรือไม่ครับ จาก 3,600 อ้าว เขาโดนผมดูดไปครับ แสดงว่าไม่มีเลยครับ เรียบร้อยครับ พิษผมค่อนข้างแรงเลยนะเนี่ย Final Defense ครับ แล้วก็เอาเป็น HP Poison ไหม หรือว่าเป็น P Battle Poison ดิ Refresh ก่อนแล้วกันครับ ดาบแตกเพิ่มมา ต้าน ulti ด้วย ผมว่าผมต้องหาต้าน ulti ด้วย ต้องการโล่ให้มันขึ้นเป็น4ดาวครับตอนนี้ ค่อยๆขึ้นไป เดี๋ยวถ้าเจอโล่แลก็หยิบได้เลย นี่ไง ขึ้นเป็น4ดาว แล้วรัว รัว รัวไปครับ รัวไป คีย์บอร์ดแทบพัง มาครับ คิพิษเข้าไปแรงๆครับ ใส่ปั๊มตัง <laughs> ใช่ครับ คีย์บอร์ดระเบิดเลยครับงานนี้ ขอรีวิวหน่อยครับ ได้อะไรมาครับ damage พิษ4ฮิตเท่านั้น แต่ว่าแรงเพราะว่า Poison คริครับ ค่อนข้างเยอะครับ ว่า เราคิรัวครับ แจกพิษหนักๆ ทีเด็ดคือ Poison คริครับ แล้วก็ นี่เลยครับ ได้ HP ทองมาแบก ไม่งั้นเราแตกไวแน่นอนครับ อ๋อ ที่ว่าเขาดูดผมไม่ออกนี่ เพราะว่าผม HP Steel 5 นะ แล้วถ้าเกิดเขา HP Steel ไม่ถึง 5 เขาจะโดนผมดูดครับ แล้วก็ skill อันนี้เราไม่ได้อัพนะ แล้วก็มี Poison Burst มาแบก แล้วก็ Final Defense มาแบกตอนสุดท้ายครับ ส่วนอันนี้มาทำไมครับ มาทำไม skill ทองสาย ulti ไม่มาครับ ยังไม่มา ก็กดไป 141 EXP ครับ แล้วก็ ประหยัดเงินไป 2,800 ครับ แล้วก็ได้คืนมา 4,000 ครับ รวมเป็นกำไร 1,200 ครับ แมงมุมสายปั๊มตังครับ ไอเทมนี้โกงจริงครับ โกงความตายครับ จากเลือด 3 ที่อยู่ที่ 8